ปล่อยอยู่ในเลนเดียวกันนี่นะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูเกมการแข่งขันเลยนะครับตอนนี้ในเพจของออฟโรดไทยแลนด์นะครับ
คนที่ซอยกันแบบ
คอมเมนต์ยังไงตอบได้เลยนะครับตอนนี้มีคนนั่ง โอ บี รอไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสัญญาณเรื่องคอมเมนต์แจ้งด้วยนะครับใครดูทางบ้านแล้วเป็นแบบไหนบ้างอะไรยังไงช่วยส่งคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับ ในเพจของออฟโรดไทยแลนด์นะครับ ตอนนี้เราใช้สถานีใหญ่ห้องส่งใหญ่แล้วนะครับไม่ทราบว่าภาพเสียงชัดเจนไหมเพราะตอนนี้เราใช้ โอ บี ใหญ่เข้าทำงานแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ โอ บี ใหญ่ต้องไปสแตมป์นะฮะเวลาผ่านแดนมาอีกครั้งหนึ่งเลยเสียเวลาไปหน่อยนึงต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับอ่านะครับมีคอมเมนต์อะไรแจ้งเลยนะครับคันนี้หมายเลขแปดสิบแปดนะครับเป็นนักแข่งจากสปป.ลาว
เปิดรับสมัคร
นะครับคันสีเหลืองคันนี้ในรุ่นของเที่ยวป่าโอเพ่น
หาอยู่ขี่รถล่ออีนี่นะ
แหมปัญหากับไอ้หลุมตรงนี้ นึกถึงที่ ราชบุรีเลยนะครับ Double X เนี่ยมันยาวกว่านี้เยอะนะขนาดขนาดแค่ ก้างปลาธรรมดายังใช้เวลาตรงนี้ค่อนข้างจะนานเลยนะครับ
เป็นบออาจารย์
เดี๋ยวถ้าเกิดรอ Double X นี่น่าจะใช้เวลานานเหมือนกัน เอาแล้วครับขึ้นไปอีกดอกนึงนะครับ
ล้างมือในอ่างค่ำแล้วว่าซั่น เออ กระดูกคนกรอบร้ายแล้วเพิ่นบ่อยากลงว่าซั่นเพิ่นสิสู้ข้อแข็งเอา เออเป็นยังไงหน่อยมันนี่วง ขึ้นจากหลุมที่สี่หรือยัง
เอาแล้วมีเฮครับมีเฮครับมีเฮ
หมายถึงว่าผ่านแล้ววะ
มีเฮคืออะไรไม่แน่ใจนะครับมีเฮครับ
ผ่านเลยเนาะ
โอ้โหมีเฮครับ
ตอนนี้เวลาไปแล้วสามนาทีครึ่ง เร่งๆเลยเด้อ
หย่อนครับหย่อนแล้วครับ
สามนาทีครึ่ง
เอาหย่อนแล้วครับ ทีมงานเชียร์กันหน้าดูครับ เอาแล้วครับมีเฮแล้วครับ
น้อยมัน
นักแข่งจากสปป.ลาวนะครับท่านผู้ชม
บ้านสว่าง
ขึ้นได้ไหมฮะอีกดอกหนึ่ง
ประธานอีท วิลาไซธรรมวิลาไซคำธีราพันเดชผลสนับสนุน ตัวน้อยและไซใหญ่ ที่หนึ่งเป็นรุ่นเลยแม่นบ่ ทุกรุ่นเลยแม่นบ่บ่แม่นแต่ เอส เอส นี่ที่ เอส หนึ่งบ่หรือ
ขึ้นไหมเอ่ย
อ่า ทุกรุ่นเพิ่นสนับสนุนผู้ใดได้ที่หนึ่ง
เอาแล้วเอาแล้ว
ให้เบียร์สามแก๊สที่สองเป็นมอบให้เบียร์สองแก๊ส เบียร์สวรรค์
เอาละครับ
ดื่มแล้วบ่ลืมเลย แซ่บที่สุดเบียร์สวรรค์ ถ้าได้ขึ้นสวรรค์เพิ่นก็ให้เบียร์สวรรค์ถ้าลงนรกเพิ่นบ่ให้ เออเบียร์
โอ้โห
แม่นบ่อ่าเบียร์แซ่บที่สุดถ้าเมืองสวรรค์น่ะ อ่าเพิ่น
เดี๋ยวมาดูครับ
มีอยู่เวียงจันทน์ก็มีสาขาเอาให้เพิ่นประกอบส่วนว่าแจ้งว่าสาขาซื้อได้อยู่ไสจำหน่ายอยู่ไสเนาะ
สัญญาณภาพเป็นยังไงเอ่ยครับ
ของแข่งขันออฟโรดแข่งรถเราที่หนึ่งที่สอง เบียร์สองเกมข้ามโขง ที่นี่สายการแข่งขันของ และในครั้งแรก
เอามีเฮครับ มาดู
มาหับขอเพิ่นแล้ว
หลุมยาวๆตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ลงไปเลยแช่เย็นๆ
เหวี่ยงกันขึ้นมา ตรงนี้ต้องโดดครับโดดได้โดดโดดได้โดดครับโดดเข้ามาแล้ว แล้วมาลงบ่อยาวตรงนี้ จะไหวจะทันไหมเอ่ย
เตรียมตัวมาหับหนึ่งแก๊สไปที่พี่
จะไหวจะทันไหมครับ
เจอคณะกรรมการไทยหนึ่งแก๊ส มาแช่เย็นไว้เลยเบียร์สวรรค์
เสียงแก๊กแก๊กแก๊กเข้าไป
เบียร์จริงใจกินแล้วจริงใจจะบุจริงโจ้
ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
เบียร์สวรรค์เพิ่นมาสนับสนุนเป็นรถสิบล้อเลย มือว่านนี่ร้อยห้าสิบแก๊สสงสัยดื่มบ่เบิดหอบหาคุณละคุณว่าสนับสนุนเต็มที่เบียร์สวรรค์เบียร์ของคนลาวหาซื้อได้อยู่ตามห้างขายเครื่อง ดื่ม ทุกทุกแผงเนาะ เอามอบให้มอบให้อาจารย์ต่อเพิ่นภาคต่อ เอา
ขึ้นไหม โอ้โห เกือบได้ครับเกือบได้ครับ
เจ้าน้อยใจเย็น
ปัญหาวินอีกแล้วครับ
ปักปักโลโซ โลโซลูกน้องเจ้าเครื่องขึ้นนะ
ปัญหาวินอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เอ่อภาษานี้เราเจ้าอันลมลมกับอันวิ่งวิ่งไหนภาษานี้ เอากำลังขึ้นมาสีเหลืองเนาะอันนั้นกับทีมซูซูกิเนาะ
แม่นแล้ว
เอาเอาเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้กำลังวิ่งขึ้นมา
น้อยมันนิยมน้อยมันนิยม
ขึ้นได้หรือเปล่าครับ
แล้วน้อยมันนิยม
ยังครับท่านผู้ชม
แม่นแล้วตอนนี้เบิ่ง
อย่าลืมนะครับในเพจของเราเรามีของรางวัลแจกให้ด้วยนะครับ
เวลาไปแปดนาทีแล้ว
ติดตามนะครับในเพจของเราเรามีของรางวัลแจกให้ด้วย
อันดับที่สามแน่นอนอันดับขึ้นมานี่ได้
บักลูกน้องเจ้าบักเยอะ บักเจ้าก็ บักโลโซ นิดเดียวขึ้นขึ้นแล้ว
เอาแล้วงัดครับ
จ้า จ้า
หมดครับหมดครับ
จ้าจ้าเอาสายวินขึ้นสูงเอาดิขึ้นสูง โอ้ย
ไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นครับ
เขาเขา แม่เขาบอกเคย ดึงน้ำขึ้นเพื่อนเลยผมเนี่ย เอาสายวินขึ้นมันก็ขึ้นแล้ว ทั้งหน่อยเสื้อขาดไปนี่ กระแทกไปกระแทกมาเสื้อขาดไหน เอาสายวินนี่ขึ้นสูงสูง เออมองชุดนะนะมองชุดมานะดิ โอ้ครับครับ เมื่อกี้นี่
ยังครับปัญหาเรื่อง วินนะรถที่นี่เลยรุ่นใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็เอาวินไฟฟ้ากันนะไม่ค่อยใช้วิน <coughs> เผา เดี๋ยวเรื่องอะไรฮะ ขึ้นไหมเอ่ย ผมจอมอนิเตอร์ของผมใช้งานไม่ได้นะผมหาผมหาสัญญาณเครื่องของผมไม่เจอไม่รู้มันอยู่ช่องตรงไหน ขออนุญาตนะครับเพิ่งมีตัวเดียวครับเมื่อวานนี้ก็ซักยังไม่แห้งเลย นะครับ <laughs> ซักยังไม่แห้งเลยนะครับอย่าเพิ่งขอเอาไปดูคันนู้นครับ ไปดูคันต่อไปครับ
อันนี้รถไอพรครับรถไอพรครับ
เอาละครับมาดูคันต่อไปตรงนี้ครับ รถของไอ้พรครับสมพร
นี่เพิ่นอยู่สวรรค์สวรรค์กีฬา รถใหญ่รถจักรเด้อไอ้สมพร
ขอเลขสามหลักหน่อยนะครับแปดสิบแปดแล้วอีกสิบกว่าก็จะครบหนึ่งร้อย
สวรรค์กีฬารถจักร รถใหญ่รถจักร เพิ่นมาซอยงานนี่
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะขอบคุณทุกๆท่านครับเป็นกำลังใจเดี๋ยวขอแว่นก่อนแล้วจะอ่านคอมเมนต์ได้
เอาถ้าเบิ่งรถวินมานี่ครับ
นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนด้วยนะครับ
มามามารุ่น ห้าข้อบาทนี่
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนด้วย
นี่รถแซมนี่
อ้าวงัดรถขึ้นมาแล้วครับ
ไอ้กุ้งนี่ แปดศูนย์
ลงไปตับตุบตับตุบตับครับไอพรครับ
กับห้าสาม
เอาแล้วครับ
แปดศูนย์ก่อนแล้วก็ต่อไปอยู่ห้าสามเด้อ
ในรุ่นของเที่ยวป่าโอเพ่นครับ โอ้ยดีดครับโคเลเวอร์โดนดีดเลยครับบอกแล้วเป็นโคเลเวอร์ต้องคอยระวังนะเชือกนี่อย่าอยู่ใกล้มากจนเกินไป
ห้าสามให้วินเด้อ เรื่องนาน
เอาขาดครับ โดนกล้องของผมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ศูนย์แล้วก็ห้าสาม
อยู่ด้านหลังก็ระวังด้วยนะฮะขาดมานี่ยุ่งครับ เชือกขาดตะขอขาดหรืออะไรหลุดสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจปลิวมาเลยครับ
คันเดียวคันเดียว แลนแต่ละคัน
ปลิวมาเลยครับ
เอหกแลน
ทักทายด้วยนะฮะสำหรับอขอนแก่นออฟโรดครับแหมวันนี้
รถไอพอนอ
ขาดอีกแล้วครับ
เชือกขาดครับ
โอ้โหทำไม
เชือกรุดเชือกรุดประมาณเชือกขาดครับ
ทำไมมันเปื่อยจังฮะ
เกี่ยวดีๆเด้อ เอาเกี่ยวดีๆ
นะครับขอบคุณโชคพอยต์ครับ โอ้โหเปื่อยจริงๆฮะ
เอาโอ้วินขึ้นมายากแต่เด้ครับเพราะว่าล้อมันใหญ่ ล้อมันใหญ่นะครับ
ขอบคุณล้อเหล็กยางลุยครับขอบคุณนัทออโต้โฟวิวครับ
ฮะ
ใครอ่านไม่ทันคือมันรถตัวมันจะสไลด์ขึ้นไปเรื่อยๆอ่านไม่ทันอย่าว่ากันนะครับ
เหลือเจ้าหน้าที่เลย
ขอบคุณนะฮะแปดสิบสองท่านด้วยนะครับขอบคุณแปดสิบสองท่านด้วย
เหลือเจ้าหน้าที่ก็
นะครับเดี๋ยวหนองเกสรนี่
เหลือเจ็ดนาทีบ่ ไปจะทันมานอทีม service
เจอกันอีกนะครับสำหรับเพจของ ออฟโรดไทยแลนด์นะครับ
นิ่งนิ่งนิ่ง วางแผนได้ดิ่งเด้อจะได้เร็วขึ้นดิ่งเวลานะตอนนี้ไป
หนองเกสรได้เจอกันอีกนะครับเพจออฟโรดปีหน้าแล้วนะครับปลายปลายปีหน้า
ปลายปีปลายปี ปลายปีหกเจ็ดครับ
จัดใหญ่
แน่นอนครับ
จัดใหญ่แน่นอน
คิดว่าใหญ่แน่นอนยี่สิบห้าปี
อ่ะเดี๋ยวยังไง ฮะ
ยี่สิบห้าปีชมรม
ครบรอบยี่สิบห้าปีชมขอนแก่นจัดใหญ่
คราวที่แล้วคราวที่แล้วพี่เจี๊ยบมายี่สิบปี
ยี่สิบปีโอ้นี่ห้าปีแล้วเหรอ
ห้าปีแล้ว
ตายเดี๋ยวเอามาไปไรเดี๋ยวออฟโรดไทยแลนด์จะเข้าไปช่วยงาน
โอ้โหขอบพระคุณมากครับพี่
นะครับออฟโรดไทยแลนด์จะไปเก็บภาพด้วย
โอเคครับยอมครับยอมแพ้แล้วครับ
ได้ครับพี่ยินดีครับยินดีเจอ
แม่โทรไปเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานของทาง ขอนแก่นออฟโรดด้วยน้องเบียร์นะครับ บี บี Auto Shop ครับ
นะครับ
เหลี่ยมตรงนี้นะครับ บี บี Auto Shop
เครื่องนี้ตกแต่งมาอย่าง
ลงมาเนี่ยต้องใช้ winch แน่นอนครับต้องมีการใช้อุปกรณ์ใช้ winch แน่นอน บี บี Auto Shop ครับ
มาดูเกมเขาครับ โอ้โห
ลากสลิงไปยาวๆครับรถสูงช่วงล่างสูงได้เปรียบกับอุปกรณ์อุปสรรคแบบนี้มาก เวลาเราคล่อมอุปสรรคอุปกรณ์เนี่ยมันจะได้เปรียบในส่วนของการลงเหลี่ยม winch ต่างๆนะครับ
คันที่สองเชิญนะครับเตรียมตัวไฮวินครับ
เตรียมนะครับท่านผู้ชมครับ ใช้อุปกรณ์นะครับผ้าคลุมสลิงเรียบร้อยเดินสลิงให้ตึง
จะสองโมงเด้อ
แล้วก็
คุณเดือดได้นี่รถสิบคันเนี่ย
ค่อยเคลื่อนรถออกไป นะครับเตรียมนะฮะสลิงเริ่มตึงแล้ว สลิงเริ่มตึงแล้วเดินเดินแล้วครับ
กันไปเรื่อยนะครับ
วางตำแหน่งล้อครับเอาหน้าลงแล้วก็พยายามจะงัดรถขึ้นมาให้ได้
ลงมาแล้วครับ
ถ้ากระแทกกระทันสลิงไม่ตึงไม่ดึงรถหน้าขึ้นมาเนี่ยปัญหาเกิดเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องระบบช่วงล่างอีก
เทขึ้นมา
ไปแล้วครับพีบีออโต้พาร์ทครับบอกกำกับอยู่ทางด้านบนเลยนะไปแล้วครับไปแบบนิ่งๆเลยครับ ช่วงล่างสูงจะได้เปรียบฮะ
หนึ่งนาที
โอ้โหท้ายล็อกเลยครับ
รอบที่สอง
ท้ายล็อกเลยครับคันนี้ ลงผ่านอุปสรรคอันที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
รอบที่สองลงหลุมที่สองเอียงขวานิดหน่อย
เตรียมจะผ่านอุปสรรคอันที่สอง
รอบนี้จะดันขึ้นได้ไหม
นะ เตรียมจะผ่านอุปสรรคอันที่สองแล้ว
ของวินกำลังของวินแล้วเสียคอ
นะครับในหลุมก้างปลานะครับ
ท้ายปี
หรือเขาเรียกหลุมก้างปลา
ขึ้นแล้ว
ก็จะเรียกหลุมอะไรก็แล้วแต่นะ
ขึ้นรอบที่สอง
นะครับหรือจะไอ้เข้ขวางคลองอะไรก็ได้แล้วแต่คนจะเรียก
จุบลงไปแล้ว
ลงไปเต็มลำครับรถไม่มีเสียอาการเพราะรถค่อนข้างจะสูง นะครับขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีด้วยขอบคุณพี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับที่ให้กำลังใจกันมานะครับขึ้นไปอีกหนึ่งดอกแล้วครับ
ขึ้นได้อีกแล้ว
ขึ้นไปอีกหนึ่งดอกแล้ว
อ้าว หลุมที่สามก็ขึ้นแล้วหลุมสุดท้าย หลุมสุดท้าย
ขอบคุณด้วยนะฮะ
ท้ายปัด เอาหัวจุ่มลงไป
ขอบคุณ จันวิโก้ด้วยครับ
หัวจุ่มลงไป
ขอบคุณด้วย
หัวจุ่มลงไปถ่ายเงือง
โยโย่ครับมาอีกแล้วขอบคุณมากๆครับ
ความบ่ครับบ่ขวาครับบ่ครับขวาบ่ครับบ่ขับครับเอาคำความความ
มาแล้วครับ
ออกความครับความบ่บ่
บ่อความบ่อความบ่อความ
โอ้ยลงมาอีกแล้ว
บ่อความแล้วครับบ่อความแล้วครับแหมพี่กรสนาม
เอา
เอ่อ
จุ่มแล้วหัวจุ่ม
ผมอยู่สามวันนี่รู้หมดแล้วก็พูดอะไรมั่งนะ
เอา เอาดันเดินหน้าถอยหลัง
บี บี Auto Shop ครับ
เอา
หลุมสุดท้ายครับรถมันจะบิดนิดๆครับ
พี่น้องเอ้ย
หลุมสุดท้ายรถมันจะบิดนิดๆนะครับ
เป็นไงตอนนี้ รถ
เอ่อ
เอาขึ้นมาได้แหงวินแหงวินดันขึ้นมาโอ้
อัตพงศ์ครับสวัสดีด้วยนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับเป็นสีเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้ว
เตรียมเก็บอุปกรณ์นะครับ
เออ
เตรียมเก็บอุปกรณ์
แซ่บบุรีรัมย์เนาะ
มาแล้วครับ
สุดยอดแล้ว
เดี๋ยวมาดูนะครับไฮไลท์อีกหลุมหนึ่ง
นี่เขาแลนมาพี่แล้วครับนี่เขาแลนมาพี่แล้ว
มาดูไฮไลท์อีกหลุมหนึ่งนะครับ
พอหลุมสุดท้ายแล้วครับนี่เขามาพี่ ความเชื่อไปแล้ว เขาไม่ได้สนใจนี่เขามาคลองเชือกไปเรียบร้อย สามนาที
มาแล้วครับ
เบิ่งกันแล้วครับเบิ่งกันแล้วทีม
มาดูอีกหลุมนะครับนี้
เป็นไหน ดูนะครับว่า ผมจะนับนะครับว่าจะถึงสิบวินาทีหรือไม่ ในการสายวินตัวนี้มาครับ เดี๋ยวนะครับกำลังจะเกี่ยวนะครับ
มาดูนะครับ
กำลังจะเกี่ยว รถแชมป์จากประเทศไทย บี บี Auto Shop ครับ
บี บี ครับคันนี้ บี บี Auto Shop ครับ
เค บี ผมจะนับนะครับหนึ่ง สองสามเอารับครับหนึ่งสอง
ลงมาแล้วครับ บี บี Auto Shop ครับ วินขึ้นไปครับ กระชากวินครับ บี บี Auto Shop ครับ ได้ไหมชะงักอะไรชะงักอะไรชะงักทำไมอะ โอ้โห เอาแล้วขึ้นแล้วครับ โอ้โห คันแรกในกลุ่มของ hardcore ครับขึ้นมาแล้ว คันแรกในกลุ่มของ hardcore ขึ้นมาแล้วครับ <coughs> แม่ในกลุ่มของ hardcore คันแรกขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห ไอ้กุ้งครับ ไอ้กุ้งทำสถิติแล้วกี่นาทีเลย กี่นาที เท่าไหร่เลย
เกมการแข่งขันครับ
ดูเหลี่ยม
ไปดู ฉุยไฮวินครับจะเล่นเกมตรงนี้นะครับ ขออนุญาตมุมไกลนิดนึงนะครับ
เอา ลงแล้วครับลงแล้ว
ขออนุญาตเป็นมุมไกลนิดนึง
พี่น้องดูสังเกตดูครับ เนเขาวิ่งออกมาโอ้โห
ไปแล้วครับ
เนครับฉลาดมากครับใช้สบายของวิ่งอย่างเดียวแล้วครับโอ้โห
ไม่รู้ล่มใครเอาผมหยิบมาก่อนแล้ว
จับเกี่ยว
อ่า อ่า มาแล้วครับไปครับล้อใหญ่ได้เปรียบครับ
เอาละครับดึบแล้วดันขึ้นมาดึบสอง
โอ้โห ท้ายงัดดังโครมเลยครับ
เดินดันขึ้นมา
ท้ายงัดดังโครมเลยครับ
คนนี้เจ้าของวินนะครับทักษะการใช้วินเขาจะแม่นหรือไม่
ไฮวินครับ
เกิดปัญหาอะไรครับเกิดปัญหาอะไรไม่เกิดครับตอนนี้เอาละครับเป๋ขึ้นมาครับ
งัดรถขึ้นต่อครับ งัดรถขึ้นต่อครับลงอีกลำหนึ่งครับโอ้ยเกือบหลุดเป็นชิ้นนะเกือบหลุดเป็นชิ้นนะ
สามเอาละครับ
เกือบหลุดเป็นชิ้นๆเลยครับ
กันครับระหว่างหนึ่งกับสอง เมื่อกี้กุ้งวิ่งไปแล้วครับคนนี้จะต้องไล่ขึ้นมา คนนี้จะต้องไล่ขึ้นมาเอาละ
โอ้โหเกือบหลุดเป็นชิ้นครับ
ถือว่าเร็วมาก
เรียบร้อยผ่านแล้วครับ
เอาละขึ้นมาไม่ถึงห้าวินาทีนะครับ
ผ่านขึ้นมาแล้ว ไปรอเลยครับ โคเลเวอร์วิ่งไปรอแล้วครับเจ้าบิ๊กครับ เจ้าฉุยมาเลยครับ หัวตามมาเลยครับ
เนวิ่งมาก่อนนะครับ
โอ้โหครับไฮวินครับ มาเตรียมครับ ลงบ่อวินยาวครับสำหรับไฮวิน วินิจวาสยศครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ไฮวินก็ฝากแรงเชียร์ให้ไฮวินด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณนะขอบคุณ เด็กชายสนองขอบคุณครับ นะ ขอบคุณมากๆครับ ท่านสจขอบคุณครับ
เอาละครับ มาดูนะครับตอนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนครับ
มาแล้วครับตอนนี้ครับ
พันลบขอบคุณครับ
จะนับนะครับว่าเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
เอาละครับไปแล้วครับตอนนี้ เอฟ ซี
สองสาม
บิ๊ก พี่ฉุยโอเคเดี๋ยวบอกให้นะครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
อ่าพี่โบ เอฟ ซี พี่ฉุยโอเคเดี๋ยวบอกให้นะครับ
สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ขึ้นแล้วครับไปแล้วครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กี่นาทีครับ
ไปแล้วครับ
แสดงว่าตรงนี้ร่องนี้แผลกุ้งครับแพ้กุ้งครับ แพ้กุ้งครับแล้วร่องนี้แพ้
เตรียมกดเวลานี่อยู่ในรุ่นของ hardcore ครับ ไฮวินลงในรุ่นของ hardcore หกสิบหกท่านขอบคุณมากๆ
สามจุดสี่ห้าอันนั้นวิ่งเท่าไหร่
หกสิบหกท่านขอบคุณมากๆครับ
เท่าไหร่ลอยวิ่งเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ สี่จุดสามสอง ตอนนี้ คนวิ่งอันดับแรก สี่จุดสามสอง ตอนนี้ยังสามจุดอ่าสี่จุดนะครับ สี่จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า
นายสนามผมไม่มีใครเอาน้ำมาส่งนายสนามเลยเอ้ามาดูครับ มาดูครับ <laughs> อ่า อ๋อไอ้พวกนี้เขายุให้ผมเรียกช่างตุ้มช่างตุ้ม บอกเฮ้ยเขาชื่อช่างแต้ไม่ใช่ชื่อช่างตุ้มแหมไอ้นี่ เออพี่เทืองขอบคุณมากครับ อ่าชลิต
มาเอสแรก
เขาบอกว่าเพา
วิ่งอยู่ที่อันดับที่แปดที่เก้า
เพาของพี่เส้นที่ขาดไปเพราะว่า
มาเอสที่สองขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่หก
คานเพชรของชลิต มันเชื่อมมาแล้วมันคด
สามวิ่งมาอันดับที่หนึ่งยังไม่เด้ง
เพชรกำแพงยิง
อือหือ วินน่าจะสลักขาดมีปัญหา ถ้าสลิงไม่ขาดดังแป๊กแบบนี้น่าจะสลัก สลักวินหรือเปล่า เรียบร้อยสลักครับ สลักขาดไปแล้วครับ
รวดเลย
สลักขาดไปแล้วครับเรียบร้อย ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่โบขำเลยครับช่างแต้ม พี่เทืองครับชัดแจ๋วขอบคุณมากๆครับอย่าลืมนะครับเรามีนัดกันที่ ราชบุรีอีกหนึ่งสนามนะครับ
วินไฟ
ไปดูช่างแต้มจะแผงฤทธิ์
ชักวินเผา
เฮ้ยตกลงเขาชื่อช่างแต้มหรือช่างตุ้มวะ
มาแล้วครับ
ช่างแต้มช่างแต้ม
ช่างแต้มใช่ไหม
เอาลงมาแล้ว
แล้วทำไมพวกเองบอกข้าว่าเขาชื่อช่างตุ้มอะ
ปีเผาครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ปีเผาอย่างเดียวครับ
เหรอ ไอโอไอท็อปเนี่ยมันชอบหลอกกู
มาครับเด้งมาไหมครับเด้งไหมครับเด้งไหม
อ่ะท่านผู้ชมครับ อ้าวขึ้นเองก็ได้ครับ
จุดหนึ่งเด้ง
ไม่วินครับ
ลงอีกครับ
วินมีปัญหาเลยจะไปเองเลยครับ
เด้งไหมครับ
ใช้ยางประดักครับ อ่า ไปเองเลยครับ
เด้งไหมครับตอนนี้
จะเทคเลยครับจะบูครับ จะบูครับ
กำลังใช้วินเผาครับตอนนี้คนทักษะใช้วินเผาเก่งจะต้องเก่งนะครับ ถ้าใช้ไม่เก่งนะครับเกียร์ระเบิดนะครับ เกียร์มีสิทธิ์ระเบิดนะครับ ถ้าใช้ไม่เป็นเกียร์มีสิทธิ์ระเบิดนะครับ
บูครับตัดสินใจบูครับไม่วินครับ
ล้อใหญ่นะครับต้านแรงอย่างมาก โอ้โหนี่นะครับ
จะงัดขึ้นเลยนะครับจะเอาล้อบาดักเกาขึ้นมาเลย
ถ้าเกิดคุณ ไม่ใช้เกียร์ช่วย
รถจากอุดรหรืออุบลเนี่ยผมไม่แน่ใจฮะจำจำอุดรใช่ไหมจากอุดรครับอุดรชื่อพี่เลย
ช่วยต้องประคองรถ
ฮะ น้องเออน้ำโสมครับ เออเสียปีชาครับผมจำได้ว่าอุบลหรืออุดรแต่จำไม่ได้อุดรนะอุดร เสียปีชาครับน้ำโสมครับ
เกียร์ไม่อยู่นะครับวินเผาตรงนี้
นี่ เอฟ ซี ของอุบลอุเอ้ยอุดรน้ำโสมบอกมาได้เลยนะครับใครมีอะไรทักทายมาได้นะครับ
มี มีโอกาสเกียร์ระเบิดครับ หกสองสาม
อ่า เป็นนักแข่ง อ่า
ไม่กล้าครับ ไม่กล้าครับ ตอนนี้สถานการณ์เป็นรองอยู่นะครับเป็นรองไอวินอยู่นะครับ
<laughs> มีคนถามว่าช่างตุ้มคือใครอีก อ่าช่างแต่บอกพ่อผมครับ <laughs> เออ
วินต้องคุมไม่ได้นะครับ วินต้องคุมไม่ได้
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณใช้วินเบาจะต้องเก่งนะครับต้องเก่งนะครับ
ไปแล้วครับดึงวินไปฮะ
ต้องเก่งนะครับ
ดึงวินไปอีกตัวหนึ่งครับ
ถ้าใช้ไม่เก่งเนี่ยอันตราย อันนี้เฮียฉุยยิ้มแล้วสบาย
น้ำโสมครับ น้ำโสมครับ
ยังคลองได้เฮียฉุยกับ
โสมเสียปีชา
เสียปีชาครับ
พี่ชายรับส่งห่างกัน
เจ้าของธุรกิจร้านทองใช่ไหม
นะครับ
ร้านทอง
อ่าร้านทองใช่ใช่จำได้เจ้าของธุรกิจร้านทองแล้วก็โรงแรมด้วย
สามร้อยสี่สิบเอ็ด สองกับสาม
ครับอืม
เฮียฉุยยิ้มแล้ว
มาแข่งรถด้วยครับดีนะขับฝีมือ เสียปีชาครับ
เอาละครับขึ้นมาแล้วครับ
มาแล้วโอ้โหหย่อนนี่
ตอนนี้เฮียฉุยทำเวลาได้ดีนะครับเอาครับ
มาแล้วครับงัดหย่อนมางัดหย่อนมาแล้วครับ
อีกรอบหนึ่งครับ ต้องคุมไม่ได้นะครับต้องเปิด
ดึงขึ้นไปครับ
เอาละครับโดนขึ้น
รอดครับอย่างนี้รอดแน่นอนครับ
เดียวอีกรอบ
อย่างนี้รอดแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
เนเนเนมาแต่สปปลาว
อีกร่องเดียวครับ
อ๋อใช้เนจากสป.ลาวครับ
อีกร่องเดียว
เสียตาสปปลาว
ร่องนี้นะครับถ้าร่องนี้ขึ้นมา
มาใช้
ร้านสุขสวรรค์อะไร
ได้ก็
ไอตาครับสุขสวรรค์อะไร
มาครับ
คำม่วน
อันตรายร่อง
อยู่คำม่วงอะแขวงคำม่วง
เด้งไหมครับ
นะครับคำม่วนคำม่วนร้านอะไรครับสุขสวรรค์อะไร
ขานะครับร่องนี้
เอาแล้วครับ
เชือกขานะครับ
จำได้เลยครับ
เชือก
เสียตานี่เสียงดังมากดังมาถึงนี่เลยครับ
ครับร่องนี้ครับ
นี่ดังลั่นเลยครับ
หน้าดันนะครับหน้าดันหลังถอยหน้าดันหลังถอยอันตรายนะครับ
ไปครับงัดครับดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายงัดครับ
ห้าสิบห้าสิบครับขึ้นกลับไปขึ้นครับ
งัดดอกสุดท้ายครับ
ห้าสิบครับ เอาละครับเด้ง
ขึ้นขึ้นขึ้น
ถ้าเด้งหลุดลงนี้เรียบร้อยเลย เอาละครับ
หักซ้ายหักซ้าย
เด้ง ถอย
แหม
เพราะว่าต้องตั้งลำนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
เกมตัวนี้
มาดู
อันตรายนะครับ โอ้เรียบร้อยครับอย่างนี้ขึ้นแล้วครับขึ้นแน่นอนครับขึ้นแน่นอนครับอย่างนี้เรียบร้อยครับหน้าขึ้นแล้วนะครับสบายเลย
นะครับเดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับ ทักทายอะไรกันมานะครับ
เรียบร้อยอย่างนี้ครับโอ้โห
รถไทยไปเยอะไหมครับรถไทยมาประมาณสิบกว่าลำครับ
เสียง
สวัสดีครับฟ้าใสใจตะวันสวัสดีด้วยช่างดำครับสวัสดี ช่างดำทีมไทยสู้ๆครับขอบคุณมากๆ
ก็สุขสวัสดิ์อะไร สุขสวัสดิ์อะไรอยู่แขวงขบวนท่าแขกครับคนที่เป็นเนนะครับผมก็เป็นผู้ช่วยคนขับครับ
เอาแล้วเอาแล้วครับมาแล้วครับผ่านมาแล้วครับ
ลงมาแล้วครับลงมาแล้วเทคขึ้นเลยครับสอง ขึ้นเลย ยิงแอร์ล็อกขึ้นเลยครับสบายมากครับ
มาแล้วครับ
ลงมาแล้วครับตอนนี้
เสียปีชาครับสหายออฟโรด
นอนนะครับ
เจ้าของธุรกิจร้านทองครับ
เอานะครับตอนนี้ สำคัญอยู่ที่ว่าวินเบาจะดึงออกหรือไม่
อุดรธานี
วินเบาจะดึงออกหรือไม่ครับ
น้ำโสมครับ เสียปีชา
จะดึงออกหรือไม่
ภาพจับไปที่ท่านคนขับหน่อยครับ
ดึงออกหรือไม่ดึงออกได้
ภาพดึงไปที่คนขับเสียปีชาสักนิดนึง
ครับครับ
ว่านะครับนี่โฉมหน้าของเสียปีชาครับ
วินออกก่อนเพื่อให้ได้จังหวะ
โฉมหน้าเสียปีชาครับนี่คนนี้เลยครับ น้ำโสมครับสหายออฟโรด
สองเมตร
อุดรธานีครับ หมวกจะเขียนว่าคนบินนะแต่คนเดเวอร์นี่สปป.ลาวครับ
โอ้ นะครับคนขับลงมาช่วยนะครับคนขับลงมาช่วย
ช่วยกันดึงเลยครับ
ก็ถือว่าทำงานกันเป็นทีมครับ
อืม
ถือว่าทำงานเป็นทีมนะครับ โอเคยังไม่ถึงครับ เดินหน้ามานะครับตอนนี้เขาจะเดินหน้าลงมานะครับ
ฝีมือ
เขาเกี่ยวไว้แล้ว
คนขับไม่ได้ใส่ถุงมือ
เกี่ยวรอนะครับเดินหน้าลงมาแล้วครับ เดินหน้าลงมาแล้วครับเดินหน้าลงมานะครับ เดินหน้าลงมาแล้วครับ สาวก่อนครับ
เอาละครับ
โอเคครับตอนนี้เขาจะกำลังจะเตรียมวินนะครับเวลา เวลาผมจะมองไม่เห็นครับเลยเวลาเท่าไหร่เลย เวลาครับ ผมจะนับครับ
เดินวินแล้วครับเสียปีชาครับ
หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง
งัดรถขึ้นมาแล้วครับ
สิบสามวิครับเอาละครับมีเฮแล้วครับตอนนี้สิบสามวิครับโอ้โห
ไปเสียเวลาในหลุมครับแต่ทำดีในเหลี่ยมตรงนี้ครับท่านผู้ชม
นะครับ